สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโม และไม่ได้ใครพบเห็นแล้วนะครับกับเหรียญนั่งเสือเสาห้ารุ่นพยัคฆ์พันล้านปราบไพรีครับ ปี 2563 นะครับกล่องรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีแดงอย่างนี้นะครับวันนี้ผมเหลือแค่3เหรียญแบ่งเพื่อนๆ FC ไปหมดแล้วนะครับตอนนั้นเปิดค่อนข้างจะแพงนะรุ่นละ 400-500 เลยนะครับมาเดี๋ยวดูจำนวนการจัดสร้างหน่อยครับ รุ่นนี้กับเหรียญรุ่นพยัคฆ์พันล้านปราบไพรีหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับเป็นรูปทรงเหรียญนั่งเป็นรูปทรงเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อพัฒน์นั่งเต็มองค์บนเสือนะครับรุ่นนี้นะครับนี่จะมีชุดกรรมการด้วยนะชุดกรรมการก็ราคาจอง700รับ3เหรียญเป็นเนื้ออัลปาก้าแต่วันนี้เราจะมาดูรายการลุ้นเนื้อกับ รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคครับราคาจองอยู่ที่รุ่นละ200 บาทครับจำนวนการจัดสร้าง100ลังครับ100ลัง1ลังการันตีเนื้อเงิน5เหรียญนะครับโอ้โหเนื้อเงินลงยาลายธงชาติลงยาแดงลงยาปลาคาร์ฟลงยาหน้าหลังนี่ ลงยาหน้าหลังนี่สวยมากเลยแต่ผมแบ่ง FC ไปแล้วนี่เหลือแค่3เหรียญเท่านั้นนะครับวันนี้แล้วก็เนื้อนวะเนี่ยก็มีนวะ ลายเสือขาวด้วยนะครับนวะลง1ลังก็4เหรียญนะครับแล้วก็มีเนื้อปากกาลงยาลายธงชาติลงยาเสือดาวเนื้อชนวนผิวลุ้งเนื้อชนวนเนื้อทองแดงผิวลุ้งผิวไฟ ลมดำแล้วก็เนื้อทองฝาบาทลงยาลายธงชาติครับหลักๆที่เยอะๆก็จะเป็นนี่ครับ 1,000 เหรียญจะมีอะไรกันบ้างครับเนื้อทอง ฝาบาทประกบอัลปาก้าเนื้อฝาบาทลงยาลายเสือเหลือง เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาลายเสือขาวประมาณนี้ที่ 1,000 เหรียญนะครับ นี่มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยกับเหรียญจริงนะครับวันนี้มีตัวอย่างอยู่3เหรียญนะครับ3เหรียญเหรียญแรกก็ต้องไม่พ้นเนื้อเงินนะครับ <laughs> เป็นเหรียญเก็บแล้วนะครับโอ้โห ลงยาลงชาตินี่แบ่งเพื่อนๆ FC นี่ครับเป็นรูปทรงเหรียญรูปไข่ นะครับเหรียญรูปไข่หลวงพ่อพัดนั่งบนเสือนะครับเต็มองค์ลงยาจีวรพื้นแดงขอบน้ำเงินครับ ด้านล่างเขียนว่านครสวรรค์ด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูความคมชัดหน่อย หูห่วงมีอะไรไหมครับไม่มีนะโอ้โห นี่ครับแต่ลงยาได้สวยเลยนะครับเสือเป็นไงครับ เสือชัดนะครับ เสือชัดมองในหลายมิตินะครับเหรียญ รุ่นนี้นี่คือเนื้อเงินนะครับด้านหลังโอ้โหเอ้าเฮ้ยตรงนี้ลงยาหน้าหลังแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นลงยาหน้าหลังนะครับ เขียนว่าพยัคฆ์ปราบไพลีนะ นี่พยัคฆ์ปราบไพลีนะครับ พยัคฆ์ปราบไพลีข้างหลังเขียนว่าพศ2563วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ เลขโค้ดอยู่นี่42นะครับ ต่อโค้ดด้านนี้เป็นโค้ดตัวอะไรครับ ตัวอะไรเห็นไหม ในตัวนะนะครับนี่ตัวนะ โอ้โหยันเต็มหมดเลยนะครับนี่ ดูอักขระเลขยันแล้วกันคนไหนชอบนะดูอักขระเลขยันต่างๆนะครับเหรียญค่อนข้างจะ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับไม่เล็กนะครับรุ่นนี้มาเดี๋ยวเรามาดูความกว้างของเหรียญหน่อยครับ ความกว้างของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 3.1 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ โอ้โห 4.2 เซนเลยนะนี่ครับ นี่ครับใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ตอนนี้ไม่ค่อยจะพบเห็นแล้วนะกับเหรียญ หลวงพ่อพัดนั่งบนเสืออย่างเงี้ยกับรุ่น พยัคฆ์พันล้านปราบไพรีต่อไปครับ เป็นรายการที่ 8.8 เป็นเนื้ออัลปาก้าครับโอ้โห เนื้ออัลปาก้าลงยาลายธงชาตินะครับขอบเขียว ถือว่าลงยาได้ดีนะครับนี่ ลงยาลายธงชาติขอบเขียวด้านหลังจะมีโค้ดไหมรุ่นนี้นี่เลขเขาจะเขียนเป็นเลขปากกาด้วยปากกานะครับ ก็ต่อโค้ดนะเหมือนกันแล้วก็ เลขโค้ดและ number อยู่ด้านนี้ครับ280นี่คือลงยาลายธงชาติ มาดูความคมชัดก่อนถ้าไม่ลงยาจะเป็นยังไงครับ นี่ครับโอเคอยู่นะถ้าใครชอบนี่ครับสุดท้ายครับเป็นงานหน้ากากครับ เป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากอัลปาก้าครับ เนื้อทองฝาบาทใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอดูเขาว่า ทองฝาบาทหรือทองทิพย์ครับทองฝาบาทหน้ากาก อัลปาก้านะครับนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อโค้ดตัวเดียวกันเหมือนกันนะครับ นี่ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาได้กับเหรียญรุ่น เหรียญนั่งเสือเสาห้ารุ่นนี้พิธีดีนะครับเสาห้าเนี่ยเป็นพิธีใหญ่ตอนนั้นเลยนะครับก็เลยมีคนเช่าหาบูชามากมายเลยนะครับ รุ่นนี้โอ้โหเดี๋ยวผมเอาเป็นนี้ข้างหลังเป็นนี้แล้วกันเนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ